เบื้องนี้เพิ่นก็แอ้มคักเลยเรียบร้อยเนาะ คักๆทางเทิงก็มุงไปที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมุงแล้วเบื้องว่าสร้างต่อคักขนาด โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องพบพ้อตอนนี้ก็อยู่กระต๊อบน้องนางพี่น้องเนาะโดยเปิดภาพมามื้อนี้พี่น้องบอกว่าทางกระต๊อบน้องนางเหมือนกันเนาะ ห้องครัวพี่น้องเอ้ยมุงแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะมาบัดนี้พี่น้องเนาะ โดยเพิ่นก็มุงแล้วตั้งแต่มื้อ วานนี่แหละพี่น้องเนาะ มื้อวานตอนแลงเนาะพี่น้องเพิ่นขึ้นโครงแล้วก็ตั้งเสาอิหยังแล้วเพิ่นก็พอดีมุงเลยตอนแลงก็ ทางสร้างเพิ่นก็ตอกพี่น้องเอ้ยเนาะ สวยงามแฮงพี่น้องบัดนี้เนาะตอกก็ออกมาก็พอดีกว้างขวางไปหลายเติบพี่น้อง คักๆพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ลมลมมื้อนี้ก็ลมอีกแล้วพี่น้องวานนี้คือว่า บ่ปานใดเนาะ ทางแม่ตู้อุตมะเพิ่นก็ขุด คุมอีหยังก็บ่ฮู้พี่น้อง กับไอ้แหลมเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นพากันขุดขุม ไอ้แหลมสบายดีเด้อ
สบายดี
ว่าแล้วแล้วบ่
เร็วเร็ว
แล้วแล้วเนาะป้าเลิกแฮงนี่
เลิกเลิก
คุมขุดคุมหยังนี่นะ
ประมาณ3 คุมลักข้อไก่
เออเพิ่นสิเฮ็ดคอกไก่
ข้อไก่ไว้อยู่
ตัวนั้นก็แล้วแหล้วเนาะ
แม่นบ่ตัวนั้นบ่แม่น
บ่แม่นบ่
บ่ที่ว่า คุ้มเก่าอ่ะจะคุ้มยังอะนะบ่ฮู้
โอ้ทางแม่เพิ่นกับพี่น้องขุดเป็นขุดเลยสบายดีได้ไหมเด้อ
โดยสบาย
โดย เลิกเติบเนาะ
เลิกเติมเลย
โอ้
มันเสาใหญ่เสาอัน
เออสาวใหญ่สาวใหญ่เลยเอาคุ้มใหญ่บ่
เสาคุ้มใหญ่
เออ
เสาไม้บก
กินแล้วเต็มจอกเอาให้นะป้าเต็มจอกกินเบิดเลยบ่น่ะ
ออกกิน
<laughs> ป้าที่ต้องเอาจอกมาล้างบ่
มาล่างลูกนะเธอเนาะ
<laughs> กระถางนะอยากให้กระถางอยากล่มแต่เจ้ากระถางใหม่เนาะมันแต่หัว
จะได้มาเทียน
เทวเอ้ยเนาะ
ล่างจอกบ่พอแล้ว
เป็นแอมพาทางลุ่มอีกพี่น้องบัดนี้
พอไปเรียก
แอมบ่ให้ถืออันนั้นลมพัดเนาะแม่เนาะ
เออเอานั่น
ผูกเอามือจกเลยนะเพิ่นนี่พี่น้อง
มือจกเลย
เลยเอาแบบเลิกๆเนาะ เลิกๆแล้วมันจังแหน่นพี่น้อง อันนี้เลยบ่เสานะตัวนี้เลยบ่
คุณเด้ตัวบาก
เออเสาตัวนั้นเนาะอันนี้ คิดว่าตัวนี้เลย
แม่นบ่ว่านี่นะ
แม่นบ่
ว่าไงก็ บ่แม่น มาเท่าใด
ตัวใดจ้ะ
มันบ่กว้างบ่โต โอ้
เออเอายาบอีกบ่
จับ จับนะ ก็พอดีแม่ก็เลยรู้ แรก
สีสำนึก
ฮะ
กว้างแท้เนาะสังกะสีก็
เอาจังสีอันคอกไก่คอกเก่าอันเด็ก
เออตัวเก่าน่ะมามุง
เอามากเอาตัวเก่าอันเด็กมามุง
เอาตัวเก่ามามุงเนาะ
อันนั้นก็ตัวเก่าเขาเลยซื้อตัวเก่า
เออ
มันบ่โต
มันกว้างโพดบ่
ซื้อเลย
อ่ะ
เมตร60ปลาย
เมตร60บ่
เซน เมตร60กับ8เซน
เกาะใส่ปากคุ้มเลยบ่ได้บ่แม่นบ่
มัน เอาเฉียวเฉียวมันต้องสื่อเนาะ สื่อ
เมตร60บ่
เป็นแทกอันนี้ก่อนพี่น้องพร้อมทางหลุมเขาไหม้
ใช้เข้าใช้
ตัวนี้ก็ขุดแล้วแหละ เทวก็จักเฮ็ดหยัง
ยับเอง
ความกว้างนะ
ไก่มันก็
เพิ่นตอกคักอะไรพี่น้องเอ้ยผู้
ไปแทกเอา
ตอก ฟ้าเนาะแอมพี่น้องเอ้ยแอมของครัวหั่นแหละ
จะไปแทกเอามาสุดหาเสาลง
โอ้น้องเทวกะ
มาพอแล้วพอแล้วอย่ารีบ
ขุดเรียบร้อยพี่น้องสองขุมเนาะแล้วเรียบร้อย เอาแบบเลิกๆเลยเพิ่นว่า น้องนางสบายดีเด้อ
สบายดีเลย โดยสบายด
ว้าหาไปหามาเนาะ
ี หาไปให้สร้าง
จะ พ่อกลับไง <laughs> โอ้พี่น้องเบื้องนี้เพิ่นก็แอมคักเลยเรียบร้อยเนาะ
ใครลงคลิปแหละ
คักคักคักพี่น้อง ยังบ่มีเลย หากลับมา แน่นาลี เพิ่นตอกเบิดพี่น้องแต่ละข้างแต่ละข้างเนาะอันนี้ก็สิเป็นทางหัวพี่น้องเอ้ย เด็กเพิ่นก็แอมฮอดลุ่ม ผากระจาดพี่น้องเนาะก็ถือว่ามันก็อยู่ได้โดนได้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็ตอกแน่นหนาจบดีหั้นนะ ทางเทิงก็มุงไปที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมุงแล้วเมื่อวานนี้ตอนแลงเนาะ คักๆ บรรยากาศพี่น้อง
เอายังก็เอาไม้น้ำหัวแหละ
อ้าว เพิ่นมาตอกเบื้องนี้เนาะวันนี้เนาะ <laughs> น้องนางก็ย่อคันไดไปย่อคันไดมา
สร้างนั่นแหละ
<laughs>
หายกันก็สร้างได้แต่เช้า
เพิ่นว่าบ่อยากให้อยู่ซื่อๆเนาะใส่งาน <laughs> ต้องใส่งานแล้วอยากได้กระตูบงามเนาะ
งาน อยู่ซื่อ
ก
อยู่ซื่อ็เป็นเปียเป็นรอย ออกกำลังกายทุกชั่วโมงทุกเวลา
<laughs> ออกกำลังกายในโตเนาะ น้องนางกินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
เจ้าช่วยขอเจ้าอยู่
เออ
กินบ่อิ่มซำนาแลนมาซอยสากซอย
นี่แหละ สร้างผู้เดียว
เออกินบ่อิ่มตอนเที่ยงกินใหม่เนาะ
สร้างจะเป็นเลย
พอดีแหละลดหุ่น
ขนาดบ่กินก็อ้วน
<laughs> ป้าที่โต
โอ้ยสร้างว่านี่ยังห้องว่าอวดอวดอยู่หั่น
สำนี่ พอดีงามนะบ่อ้วนดอก กินอิ่มเพิ่นว่า
เป็นหนุ่มอุ่นเนาะ
แม่นกินบ่อิ่มนะจอย เพิ่นมาตอกเพิ่มให้น้องตอกเบิ่งนี่อีกเพราะว่าให้มันแน่นเนาะ
เพิ่นมา
เวลาลมมาปลิวออกบ่ได้เด้ <laughs> อุ้ย โตนลงเลยเนาะ ยันแต่ไม้นั่นแหละ ลงมาต่อคือลุม อันนี้เพิ่นสิเอิ้นว่าอิหยังลบบ่
เห็นบ่ ค่ะ
ตัวไหน
เพิ่นเอิ้นว่าอิหยังก็อ้ายบ่แม่นเนาะลบอยู่เทิงเนาะ
ทวน
ทวนเนาะ
กันว่าว่าง่ายๆกับชีนามัน
เออเพิ่น
แต่ว่าเอื้อนตู้ไปนี่ก็เอื้อนทวน
เพิ่นก็เอิ้นทวนอยู่แล้วบ้านเฮานะ เพิ่นตอกทวนพี่น้องบ่ให้มันอันนั้นเวลาฝนฟ้า โอ้ฝนคือสิบ่เข้าเม็ดหนึ่งกันเนาะ <laughs> อาดเบิดทั้งข้างกะ ฝนย่านแล้วบัดนี้
แต่ว่ามาส่องนี่ส่องได้ยังไง
ตัวนั้น
ได้บ่
จัว อืมจัว
พี่น้องผู้เพิ่นจูดขี้เหนียวขี้เหงื่อเนาะข้างนึงก็ปูดอ้าว มีคันไดขึ้น มีคันไดขึ้นสบายพี่น้องไอ้เพิ่นก็ ตอกเลย ตอกได้อยู่บ่เนาะ <laughs> พี่น้องไอ้ทาสร้างตอกคักขนาด บ่ถือบ่จัก มันคืออันนั้นแท้ บ่มีผู้เบิ่งทางในเนาะ เลยบ่ฮู้ เพิ่นอัดหม้องฝนสิพะหั้นนะพี่น้องย้านฝนพะเข้า ทางลุ่มกะ ได้บ่บัดนี้ <laughs> หนีบไว้พี่น้องเวลาลมมันจังบ่ปลิว ทำไมนี่ ซักซีแนนบัดนี้ ข้างนี้ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องบัดนี้เนาะ แอม มุงหลังคาแล้วตอนแลงพี่น้องตอนเช้ามาเพิ่นก็มาซ้ำอีกเนาะ แอมฟ้าอิหยังก็เสร็จสิ้นพี่น้องว้าคักอะไร เพิ่นก็ตอกอิหยังให้แน่นคักได้พี่น้องเนาะเวลาลมยังมาก็บ่ต้องเป็นห่วงพี่น้องเลยมั่นใจ มาแปลงให้ทั้งนี้อีก โอ้
เป็นคนใดนี่
จับคันได้ให้นี่ <laughs> กำลังถามหาเลยนี่ <laughs> จับกันได้ให้เพิ่นก่อน เพิ่นต่ออันนี้ให้ ยังอีกตัวทางพูดบ่จัก นี่ตัวนั้นยังบ่ทันตอก <laughs> ยัง
ต่างยังย่อบ่ขึ้น
<laughs> บ่
เรื่องที่สามตัวน้อยๆนะ
บ่ สร้างบ่มีกล้ามเนาะ
ต้นน้อยๆต้นน้อยๆ
จับอีกจับอีกเด้อหงายหลัง <laughs> ย่านหงายหลังไปน้องเอ้ย
คนละเรื่อง
ตอกไหม
เราเที่ยวคนต่อไป
ตอกบ่ถึกบ่ <laughs>
ไป
น้องนางมีแต่ยิ้ม ตอกตื้มพี่น้องเอ้ยหม้องใดมันบ่แน่นก็เพิ่นไล่เบิ่ง
โอ้ยต้องเก็บรายละเอียดแล้ว เกิดชาวนาไหม
ต้องเก็บรายละเอียดบ่
เก็บผักไข่ดี
เก็บคักๆเด้อมันจังแน่น <laughs> เก็บหลายๆมื้อมันจังเวลาฝนตกมาจังมั่นใจนะน้องนางเนาะ
แม่น
เอาเล็กตะปูให้แน่น้องนะ
ระวังไงลังเด้อ
อย่าตีงได้สางเอ้ย คักได้นี่ ว่าตัวนี้ก็แน่นคักเลย ทำชิดนั่น อัดไว้พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ได้
เป็นตะปูไม่ทางก่อน
ทางในกับแปลนนี่ เพิ่นตอกข้างนั่นพี่น้อยตอกลบตอกทวน ให้มันแน่นเนาะ ทางในเพิ่นก็ทำความสะอาดแปลนเบิดแล้วพี่น้องบัดนี้ฟ้าสะอาดสะอ้างเนาะ
โอ้ย
โอ้หมองบูชาอิหยังก็มี
นี่ฉันหน่อย
ทางในก็กว้างขวางเด้อพี่น้องพวก แปลนสะอาดเบิดแล้ว อัดไว้เนาะเวลาเราบ่นั่นก็ มันจังเวลาลมมันจังสบาย เพิ่นแอ้มเรียบร้อยอันนี้ก็ได้แอ้มเช้านี้แหละพี่น้องตอกอีหยังแอ้ม คักเลย โอ้สร้างกันเนาะแบกไปเองเลยบัดนี้ ไปไป ก็สิไปต่อเบิ่งได้อีกพี่น้องผู้ <laughs> เดี๋ยวยังสิเ
นี่เห็นทันได้ค่ะ
ว้าว
ฮ็ดคันไดบ่
ว้าว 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 เฮ็ดเดียวผม
<laughs>
ไม่ใช่ นอนลงบ่
แล้วคนกลัวยังไงคันใดยั่วคืนว่าฝนสูง
มาแล้ว ใส่อ้อมอ้อมจังได้อันคนใด
อืม
จะไม่เข็มบ่แม่
เพิ่นสิเฮ็ดตอกออกพี่น้องบัดนี้เนาะ ตอกไม้ออก เฮ็ดคันไดชั่วคราวอันนี้นะ
คันไดช้างอันนี้นะ
คันไดสร้าง หากะทำสินอนพี่น้องผู้นอนเย็น
โอ้โหโห เฮ้ยลุกลุกก่อนเฮ้ย
บริยานยังเลยเนาะอันนี้เนาะโห
ลุกครับลุก
โตใหญ่ๆ
ไหม
ออกแล้วบ่ เพิ่นน่ะปักมือเพิ่นว่าพี่น้องไอ้น้ำ ตอกออก
เหยียบไอ้กระปูเทน บ่มียาก
ทางนั้นก็บากสาวเองเลย
เก็บจะน้อยเหยียบ เอาจะได้คันไดเนาะอดทนแล้ว
เอาบ่เว้น
เจ็บแล้วเนาะยันเหยียบไปกับปู
ตาเลยกำลังสิเว้าเลยลืมปรับเลย
ย้ายขึ้นติ เพิ่นแทกหมองสีนะคันไดพี่น้อง
เอาบ่ได้ตอกต่อบ่เอาตัวใหม่บ่
เอาตัวใหม่แล้วบ่งามดิ
เอาไปทิม
มันจีเบิดเลย
เหยียบมันก็หักเลยตัวนั้นนะ
สั่งสิเอาตัวดีให้ดีเด้อเนาะ
บากเองเลยเนาะอันนี้เนาะ จักไม้อิหยังพี่น้องยาวเติบเนาะงามนั่นซื้ออยู่ อืม โอ้ยลงอีกแล้วพี่น้อง บากเสาเพิ่นก็ได้
ได้ผ่าคนได้น้องนะ
มาพี่
เก็บออกเก็บออกเนาะตัวใดเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วก็ เก็บไว้ไปจูดพี่น้องเอ้ย ไข่แต่ไม่เป็นเนาะ มันบ่หยาบ
ไปเขาแค่ก็ได้ดอกไม้ทอง
แม่น <laughs> พอดีพอดีเฮ็ดพี่น้องสบาย
น้องนาง เลื่อยเลื่อยเอาเลื่อยมาเนี่ย
เหลือจะเพิ่นปาไปใช้อยู่บ่อยู่ในพู้นบ่ เพิ่นสิเฮ็ดคันไดพี่น้องอันนี้บากเฮ็ดคันได
บ่แล้วเอาไปเมียนแล้ว
เอาบ่
บ่เฮ็ดซะดอก
จับออกวันนึงนี่นะ
บ่เฮ็ดให้ซะดอก
เออาใจยากแท้เนาะ
<laughs> ใจอารมณ์บ่ดีติบ่เฮ็ดให้แน่เนาะ เหลือดึงผู้เดียวเนาะ เฮ็ดบันไดพี่น้องอันนี้ จักไม้อิหยังเนาะ
อ้าวก็เคเหมือนอ้าว
<laughs> กัดกันบ่จักขาจนอันนั้น
อ้าว อ้าว โอ้ผืดเด้
เป็นน้ำไม้บางอันก็พืช
อ้าว
นี่นะ
เป็นบันไดบ่แนว
อืม จะได้บันได
บันไดบอกตัวนี้ บันได เอาตัวนี้บ่ซะ
เพิ่นตัดนั่นพี่น้องให้ตัดเฮ็ดบันไดเบื้องนั้นก็ได้ สิแล้วแหละอันนี้ก็ <laughs>
เลย
แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่หน่อยผม
ทางสร้างเพิ่นก็จักสิเฮ็ดบันไดบ่หรือว่าจั่งใดเพิ่นสิไปซื้อไม้พี่น้องเอ้ยเนาะต้องเอาไม้ดีๆ <laughs> เพิ่นตัดลองเบิ่งแล้วมันบ่นั่นเปลี่ยนไม้เนาะ ต้องหาไม้งามๆพี่น้องเนาะเฮาเฮ็ดก็ได้ มันจะงามมันจั่งเป็นตาอยู่พี่น้องอันนี้เพิ่นก็เฮ็ดให้ งามเนาะ แปลงให้เบิดพี่น้องมองได้มันบ่คักเพิ่นก็แปลงให้ใหม่หั้นนะสร้างเพิ่นก็ถือว่าดีเนาะพี่น้องแล้วก็เฮ็ดละเอียด เพราะว่าเพิ่นก็เรือนใกล้ๆนี่แหละพี่น้องเพิ่นเฮ็ดให้ อยู่ได้เนาะเวลาฝนตกฝนรินมาพี่น้องคืออันนี้เพิ่นก็มาอัดให้เวลาฝนตกมันจั่งบ่แบบ ฝนบ่พาอิหยังเข้าหั้นนะ โดย มาตอนสวยๆพี่น้องเพิ่นนี่ก็ ดีเสร็จสิ้นพี่น้องแอมก็ได้ยังแต่บันไดให้แล้วเนาะ เพิ่นแอมพาอิหยังให้ก็ เรียบร้อยเลย เอาพี่น้อยเนาะเดี๋ยวคลิปนี้น้องราตรีก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปแล้วเด้อพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี